เนื้อมันผุนะ
สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวแลงด้วยกัน ต้มปลา เนื้อปลาจนเปื่อย ต้มใส่ใบมะขามอ่อน แจ่วฝีมือน้องแหม่ม
เจ้าหัวมันเจ้าตัวในเบสองบ่
ขัวแมงกะซ้อน สาม สามตัว
อืมพี่เนื้อมัน
มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกันกำลังแซ่บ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 
เปื่อย ผุเนื้อมันผุนะน้ำมันไม่แม่อืมมันมันนี่เลยมันดีล่ะมันมันเสียของมันน้ำตกเอาออกจากกระเป๋ามาใส่มา
มันมาบ่พ่อแม่
ท่วมหัวอยู่แล้ว
อ๋อ
น้ำฝนเนาะเขาคงไม่มีแผ่นรองไป
ตอนป่าใหม่คนใหม่เถื่อเถื่อ
กินข้าวแลงนำกันเด้อมักซิดาโท
แว่มาใจทำมาคือเรื่องแว่แว่แว่มาเป็นเมือง
อ๋อก็ไปธุระก็ในเด้สั่งก็เนี่ยกินมีกันแม่นเบิดแหละไปธุระซื้อน้ำมันพร้อม
ทะเลาะผมมา คือแนวกินเลย
ซื้อน้ำซื้อน้ำมันพร้อมเอากระติกแดงๆไปใส่สองร้อยเหลือเลยใส่มอไซค์
นี่ซอย มาซึ่งผมสูง
ฝนตกเปียกโหไปธุระก็เลยได้ปลานี่แหละปลาบูนำปลาซ้อนกบเด้อเฮ็ดปวกเนี่ยกำลังเราตีนนะเขาเจ้า
บ่ซื้อเฮ็ดเพาะมันเป็นอีหยังที่บ่เป็นตาซื้อ
ถือพัดลมอยู่บ่แม่พัดลมอยู่ใจบ่
บ่ชอบ
ห้าสิบบาทแก้วแก้วรอบนึงเลยล่ะ
ไปหาบ่เห็นมา
นี่แหละ
ก็ได้หลายเลยเนาะก็อันนี้เยอะปลาบูอะ
ไม่เท่าไม่ก็บอก
ฝนมันเพิ่งตกเนาะมันก็บ่ออกเลย
อืมเปื่อยคักแม่แซ่บแซ่บ
ตักบ่ถึงเนาะก็บ่ได้ข้าวได้ล่ะพอมันเดือดสักพักก็มันมันจะ
แซ่บขนาดเลยหนึ่งก็คือแซ่บเนื้อมันเนื้อขาวเทใส่กะละมังใหม่ๆเนี่ยเมาให้แนวละร้อยหนึ่งค่ะแต่แม่นตักใส่ถุงก็สิประมาณสองร้อย
เอาทำปลาที่สิริก็น้อยจัง
มันจางอยู่เลย
อันไหน
แม่นบอกยายบอกไปหลายไปกินเค็ม
ไม่
พอดี
อ้าวอันนี้มากินไม่นี่ เอามากินไหม
เดี๋ยว
ในกองเอามา
มันก็มี
มากินกับอันนี้ละก็ไม่ยังสีเศร้าเลยล่ะ
ปลาเขาขึ้นมาเหนียวแทน
อันนี้เขา
เย็น
เย็น
เพิ่นอิ่มมันนั่นเพิ่นอิ่มมัน มี
เราจะเอามากินกับคนคนเดียว
ซื้อมีกะทิให้เพิ่นก็ปั้นข้าวจี่
เขาบอกไปต่อยเอองั้นไม่ได้
เนี่ย ปั้นข้าวจี่ปั้นละสิบบาท ป้าใครห่างๆ
ข้าวเที่ยง
แห้ง เออแห้งฝนมาแล้วมาเช้า เช้าเย็นเลย <laughs> คือสาม สามก้อนเนาะสามสิบบาทข้าวจี่ ไปยืนหาเอา มีกะทิแล้วก็หาบาทหลากหลายนะกินจะบ่เบิด บอกแล้วกินไม่หมดเลย
เผ็ด
มันละลายอะไร ต่อยมัน
หลายเลยแม่
เจ้าก็ได้ ได้ย่างที่ก็แดกเลย เอาไว้เป็นบาทเลยที่คุณของหวาน
ว่า บ่เอ้ยกินข้าวแซ่บหาเที่ยง ปลากระจีสองปั้นมากินมันสมบักเสียนดิ กับข้าว โอ้ยกินมันแซ่บหลาย ฝนกระตกบัดนี้ เมื่อหูเมื่อตาก็บ่ขึ้น
หัวเผ็ด เผ็ดครับ โอเคต้นดอก ต้นนี้นี่บอกของพี่
อืม แล้วมันกินนี้กันเนี่ยเนี่ยเด็กเลย นี่สองตัว เดี๋ยวมันมักสิบไก่ อยากมักเล่น
กินกับกินกันนะรวมกัน
เออ
ไม่อยากกินไปกินเด้ออยากกินข้าวเนาะ
เอา จะมาแล้ว กินให้กินน้ำกันตัวเนาะ
ก็นั่นแหละ
ให้ก็ต่างคนต่างบริโภค
เจอธรรมชาติ
อยากก็มาก็มากิน
เดี๋ยวเลยบ่
อืม
เอาขี้ขวามาเกลือ
เผ็ด
ขึ้นว่านดูมาเอาเนาะ
อืม
ไปออมเนาะ
แซ่บ แจ่ว
ตัวนึงหันเนื้อขาวๆ เป็นแสบ
อิ่มแล้วบ่เนี่ย
อิ่มละ
บ่ห้อง เอฟ ซี กินเนี่ย
ง่ายอิ่มละ
อืม
เออยังมันนี้ไม่จัก
แหนมมะนาวข้างอีบ่เนี่ย
คมมันนั่น
ผ้าอ่อน อะไรหยัง แซ่บแซ่บ
อันนี้ก็ซื้อน้ำ อันนั้น
มาเด้อ เอฟซี
เมียเขา
เอ้ยแซ่บแซ่บต้มปลาสบายเป็นขามอ่อน
เนี่ยที่ไหน ซื้อน้ำไผ่ก่อน
เลยวัน
ขอบคุณนะคะเด้อ
วันใด
วันมันบานะไม่อายหน่อยนะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
วันยังไงหมกน้องไม่ใจนะตัววันตัวนี้หน่อย
ย่าพาอิ่มแล้ว
คนมาขายวันคำคำ
อืมเพิ่นกิน
กิโลละสี่สิบ
นี่กะทิบางแรงหั่นตอนซื้อมาให้เพิ่น
เพิ่นปลูกเอง เพิ่นปลูกขาย
อืม
กับข้าวจี่ปั้นหนึ่ง
ก็สิปลูกเองตัว
เพิ่นก็เลยกินน้อย
เป็นสองสิ่งมันเอามา
อืม
ใส่สลิง โอ้ยมีอยู่หันดอก มาหาว่าในง่ายดอก
เบิด บอกไว้เนี้ย
ไม่มาขายให้แม่ลุงพลมาสั่น
อืม
มีอยู่แต่มันใหญ่แสนเจ้ากระถากินมันใหญ่อยู่แล้ว
เออ
เขาเอามา
บ้านเดียวกันน่ะ
ซื้อบ่
เขาเอามาฝรั่งจิ้มจูมาขายให้ย่าพา
มันยังก็ อีหยังก็ซื้อมัน
ฝรั่งจิ้มจู
มันเจ้าบ่กะบ่อยากซื้อเจ้ากระถากินในต้นมันอยู่แล้ว
อืม
อีกสามเดือนแล้ว
กำลังเหลืองนี่แม่สามหน่วยเหลืองห่อ
ว่าบ่ว่ามีอยู่กับยังคนที่ได้จอดตายอยู่
เพิ่นบอกว่า
มันขายแม่ลุงพลก็ได้
เอามาขายให้แม่ลุงพลว่าซั่นมักฝรั่งจิ้มจูว่าซั่น
โอ้ย จะไปซื้อก่อนสั่นว่า
ย่าบอกว่าปลูกอยู่ว่าซั่นกำลังเป็นหน่วยว่าซั่น โอ้ยเอามาขายให้แม่ลุงพลนี่นะว่าซั่นอืมโลละสี่สิบบาท
ทำแล้วคุณมาอยู่
สามหน่วยเนาะแม่เนาะ
เนี่ยเวียกทำงาน
หน่วยหนึ่งก็ ล่างก็ไปใส่ ใส่บาตรมื้อเช้านี่อืม
ฉันเธอเรียนกับห้องไม่มี
ให้ย่าพาเอาไปวัดมื้อเช้านี่หน่วยหนึ่ง
หรือก็ลำบาก
ก็หน่วยที่สองก็ล่างฝานหน่วยที่สามก็อยู่ในตู้เย็น
สามสี่ปีหมดแล้วเรียน
อืม
อืม
มันต้นน้อย
ตอนก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี นะคะ ขออนุญาตไปกินข้าวให้อิ่มก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ